สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับนายต้นกล้าครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งหญ้าเขียวขจี กับวัวสองตัวครับมื้อนี้ครับ พาวัวมาย่างเล็มหญ้านะครับก่อนจะเข้าคอก แล้วก็ไปกินหญ้าเกี่ยวกันนะครับ มื้อนี้ก็พามาย่างเล่นก่อนนะครับ ทุ่งหญ้านะครับ ริมเขื่อนครับพี่น้องครับทุ่งหญ้าเขียวขจีอย่างดีครับพี่น้องครับ วัวเมียทองนะครับ ตัวดึงทองน่าจะออกเดือน 7นี่นะครับแม่ขาวนะครับน่าจะออกเดือน7นี่นะครับ ตัวแดงเนี่ย กำลังได้3 ถึง 4 เดือนครับพี่น้องครับ ผสมเจ้าพริกแดงไว้นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับท้องนาครับพี่น้องครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีดีครับพี่น้องครับติดริมเขื่อนเฮ็ดให้หญ้าอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับแต่ว่ามีวัว2ตัวครับ มีโอกาสก็อยากได้เขามาอีกจัก 3-4 แม่ครับพี่น้องครับแต่ว่า เนื่องด้วยอิหยังหลายๆอย่างครับติดสถานการณ์โควิดบ่ว่าจะเป็นตลาดอิหยังก็ปิดไปหมดครับช่วงนี้ครับ มีทางเดียวก็คือ Facebook ครับพี่น้องครับ Facebook แล้วก็ต้องเดินทางออกไปเบิ่งคือเก่าครับก็ยากหม้องเดินทางไปเบิ่งครับพี่น้อง ก็เลย พักๆซะก่อนช่วงนี้ครับพี่น้องครับ คิดว่าไปทางหน้านี่ นะครับหน้าลงเขาเนี่ยมั่วอาจจะลงอีกนะครับ ก็รอจังหวะนะครับรอเวลาก็ได้ครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับ นะครับมีเงินก็เก็บไว้ก่อนนะครับบ่ฮู้ว่าภายภาคหน้าอิหยังสิเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ สถานการณ์โควิดแบบนี้อยู่ยากครับพี่น้องครับอยู่ยากนะครับ มีตัวนี้ก็เลี้ยงไปก่อนครับช่วงนี้ หาลูกมันก่อนนะครับ มากับหลานหน่อยครับวันนี้ครับ ซื้อหยังนี่ซื้อหยังนี่ ซื้อหยัง ซื้อหยัง
จัน
ซื้อจันจักรจัน นี่ครับเด็กเลี้ยงวัวนะครับชอบนะครับอยากได้วัวปะ
อยากได้
อยากได้ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัว
ตัวผู้ตัวน้อยให้ตัวใหญ่
ตัวหน่อย
ตัวน้อยเอามาหยัง
เอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงไว้บ้าน รอลูกมันรอลูกมัน นะครับเด็กเลี้ยงวัวนะครับจูงมาซอยผมนะครับคนละตัวนะครับ จูงแม่ขาวผมจูงแม่แดงนะครับ ว่าให้จูงแม่แดงคือจูงบ่ออกนะครับ โรงเรียนเปิดมาได้นี่
ฮะ
โรงเรียนเปิดมาได้
วันที่ 1เดือนหน้า
วันที่1เดือนหน้า อยู่ป.ใดแล้ว
ป.4
ป.4 อยากได้เงินไปโรงเรียนวะ
อยากได้
อยากได้ก็ขอพี่น้องขอเงินเพิ่นแหน่มาขอโอนเงินมาให้ไปโรงเรียนแหน่มาสิ <laughs> นะครับ เด็กน้อยนะครับลูกหลานนี่แหละพี่น้องครับ ลูกลุงนะครับ หลานสาวนะครับ พามาเลี้ยงงัวนำมักงัวว่าซั่นครับ วันนี้บรรยากาศท้องทุ่งครับพี่น้องครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีครับ เป็น ต้นอีหยังอะต้นน้ำหนามนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่ามีหญ้าแซมขึ้นมานะครับ บรรยากาศริมเขื่อนครับพี่น้องครับ สบายสบายนะครับ ที่จริงผมบ่มาปล่อยนี่3-4มื้อถึง2อาทิตย์ก็ว่าได้ครับ2อาทิตย์ก็ว่าได้ครับ เพราะว่ามื้อนั้นผมเอามา แล้วมันถือกินขี้เขาไหมครับพี่น้องถือกินขี้เขาเลยอีขาวแม่ขาวเนี่ย มันห้นครับ มันฟึดฟัดให้เขา นะครับขุดดิน แล้วก็ไถดิน แม่แดงแบบตื่นไปนี่พี่น้อง แม่แดงตื่นแล่นไปพุ่นอ่ะ เกือบเข้าป่าเขาดงครับนี่ติดดงเลยพี่น้องติดดงระหว่างประเทศกัมพูชากับไทยครับ แล่นไปดีแต่ว่าเขาดงครับแม่นี่จะเชื่องนะครับ เชื่องแต่ว่าตื่นเขาว่าพ่ออีขาวนั่น ฟึดฟัดฟึดฟัดผมฟาดใส่พัว อีแดงเห็นฟาดปุ๊บอีแดงแล่นหนีตื่นไปแต่พื้นแต่พื้นอีขาวเห็นอีแดงแล่นวะนี่อีขาวก็แล่นวะนี่ผมก็ดึงอีขาวไว้เกือบดึงบ่อยู่ครับพี่น้องมือขาดเลยนี่แผลบ่ทันเซาครับนี่ ผมก็เลยบ่กล้ามาอีกนะครับมื้อนั้นพ่อก็ว่าจูงมาอีก จูงมาพ่อบ่แพ้แว่มาซั่นหูสั้นทีลี ห่วย ก็เลยเอากระบาดขึ้นครับไปกินหญ้าเกี่ยวอย่างเดียว บ่ให้เล็มหญ้าเลยบัดนี้ เนี่ยครับกำลังได้เอาออกมาอีกครับกเอาออกมานี่ก็เลยเอาหลานหน่อยมานำถ้าจังไหนจังหนึ่งก็เห็นมันแล่นไปเข้าบ้านนะครับ <laughs> ครับนำบรรยากาศนะครับ อีสานบ้านเฮาช่วงเช้าๆมาให้พี่น้องรับชมครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ หลายคนหลายเม่นเขามาว่าอยากได้งัวแม่ลูกหรืออยากได้งัวโคม อยากได้งัวแดงราคา60ลงราคา50ลงช่วงนี้ก็ยังยากอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มีแต่วัว น้อยนะครับวัวน้อยหนาไปขุนราคาหมื่นกว่าๆ 19,000 18,000ก็มีครับ ยังอยู่นะครับ ถ้าเป็นวัวแม่ก็มีอายุแน่สินะครับผมก็เลย บ่ได้ลงพี่น้องเบิ่งก็เอาบรรยากาศแบบนี้แหละมาลงให้พี่น้องเบิ่ง นะครับซอยมาเม่น ซอยมาเว้าคุยกันได้ครับพี่น้องครับ YouTube ก็ซุมื้อนี้ซ้ำ Facebook ครับ ลงรูปลงหยังก็ได้ ลงวิดีโอก็เว้าคุยถามข่าวถามข่าวกันได้นะครับดีอกดีใจครับพี่น้องทางไกลโทรมาเล่นนำนายต้นกล้า นะครับ คนไกลตัวไกลก็ได้มาพ้อกันครับคนไกลตัวไกลก็ได้มาคุยกันซุมื้อนี้มันง่ายครับพี่น้อง เนี่ยผมก็ไปกรีดยาง กรีดยางมานะครับผมก็เลยมาปล่อย ยางพารานะครับกรีดยาง15ไร่นะครับไปตั้งแต่ตี 3ครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศช่วง2 โมงเช้าครับพี่น้องครับก็มานอนตื่นหนึ่งนะครับจูงงัวออกมานะครับเล็บมานำทางเรื่อยครับพี่น้องครับ ก็แทบบ่ได้นอนละนอนจะครึ่งชั่วโมงนี่แหละเบิ่งทรง นะครับเอางัวออกมานะครับ แม่นี่สิมีอายุจักหน่อยครับพี่น้องครับลูก ตัวที่หาในท้องครับพี่น้องครับตัวที่หาในท้อง นะครับแม่นี่ก็ตัวที่หาในท้องคือกันครับแต่ว่างัว คนละเกรดนะครับบอกกันง่ายๆกับคนละเกรดอะแม่นี่ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับทั้งลึกกกหางนี่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ แล้วเราก็ หางเขาเอิ้นว่าหยังนะหางเหรอเนาะหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับ แต่ว่า อันบ่ได้โฆษณาหรอกครับของเจ้าของซื้อไว้ถ้าเลี้ยงเบิ่งลูกครับแต่ว่าอยากได้ถ้าราคาถูกใจกันก็ บ่ว่ากันครับมื้อนี้ครับผลัดเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเรื่อยครับเอาไปดูแลต่อหรือจั่งใดก็ ค่อยว่ากันเนาะเบิ่งพู้น หางเพิ่นส่ำหางม้าครับพี่น้องครับกกหางใหญ่ๆครับเครื่องโบด อย่างดีพู้นล่ะแข้งขาโบดหูโบดครับ แต่ว่าลูก ตัวที่สี่แหละในท้องนะครับตัวที่สี่ นะครับแม่นี่ก็เป็นงัวไทยกายน้อยนึงนะครับก็พอเบิ่งอยู่ดอก นะครับอาศัยว่าเฮาทุนบ่หลายงบบ่หลายครับพอได้เลี้ยงพอได้ซอง นะครับพอได้เบิ่งครับพี่น้องครับ ใจก็อยากได้เลือดร้อยไอ้งัวเอฟนำเขาพุ่นล่ะแต่ว่างบเฮาบ่ถึงครับพี่น้องครับ งบผมบ่ถึงนะครับ เนี่ยนะครับแม่นี่ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ดอกบ่ถึงก็ได้บ่ขี้ร้ายดอกครับ พอได้เบิ่งพอได้แยงครับแต่ไปเปรียบกับงัวเอฟงัวเลือดร้อยเขามันก็บ่สู้เขาดอกครับ ว่าเฮามันทุนน้อยครับ ทุนเกษตรกรอีหลีครับพี่น้องครับไปใส่แล้วเนาะบัดนี้ กินลูกกินกินกินย่างไปใส่เดี๋ยวนี้ นี่นะครับสหายผมนี่ไล่งัวดีดีครับพี่น้องอยากได้อันหมาไปเลี้ยงงัวนี่ซื้อพันธุ์นี้เด้อ พันธุ์นี้แหละครับไอ้ ชิวาวาผสมนี่ ชิวาวาแท้ๆก็เฮาดีครับพี่น้องครับ นี่ถ้าผมเอิ้นถ้าผมบอกว่าแดงนี่ถ้าผมด่านี่ บอกกันอุ้งอุ้งนี่มันซื้ออุ้งอุ้งครับ แล่นออกก่อนเลยเด้นี่ ดักหน้าเขาไปแว่รถ นี่เขาสิส้นเอาครับพี่น้องครับ ขาวขาวย่อย่อย่อเนี่ยเห็นหูสั้นที่ดีแล้วครับ บอกกันอุ้งอุ้งนี่ ไปไหนเนาะไปไหน กินน้ำมาลูก
ลงน้ำ
อาจารย์ถือกล้องให้นะ กินน้ำกินน้ำ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศของผม สภาพผมกับมาตะขีดยางกับประมาณนี้ครับ ก็บ่ได้อิหยังหลายนะครับถอดแต่เสียให้ยาวออกแล้วก็ ลงมานี่แหละเปลี่ยน ถือกล่องเข้ามาอีกเมืองเขื่อนใหญ่ๆ เอากลับมาขึ้นลูก มาขึ้นก็มาขึ้นนะ ไม่มียาฝั่งนู้นนะ ยังไปยังหรอวะมาขึ้นมาขึ้น ไปเล่มยาขึ้นไปขึ้น ไป นี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาขนาดแท้ครับมายิ้มแล้วขึ้นมาขึ้นลูกมา อันตรายน้ำลึกครับพี่น้องครับไป จันถอยไปพุ่น มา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 เร็วเร็ว มามามากินยาขึ้นมาขึ้นมา นี่แหละครับพี่น้องครับนายต้นกล้าชีวิตนายต้นกล้าครับบ่แม่นคนหล่อ บ่แม่นคน perfect บ่แม่นคนรวยอิหยังใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ นี่แหละ ชีวิต ใช้ชีวิตบ้านๆจั่งซี้แหละครับความเป็นจริงก็ได้
อยากผิดทาง
บ่ได้มีอิหยังหรูหราเลยครับ เอากินลูกกิน กินกินจะยืน ลูกอีสานขนานแท้บ้านเฮาครับพี่น้องกินข้าวเหนียวเนี่ยแหละ ยกข้าวเหนียวกินปลาแดกตำบักหุ่งบ้านเฮาเนี่ยแหละครับมันง่ายดีครับ บ่ซีเรียสนะครับ ผู้ลางคน มาได้นะสิผู้ลางคนเบิ่งคลิปแล้วว่าบ่กล้าโทรมานะครับแต่ว่าเพิ่นก็โทรมาอยู่ดอกเพิ่นว่าคิดแล้วคิดอีกย้านเพิ่นบ่รับ นะครับยินดีครับพี่น้องครับยินดีครับแม่นสิโทรมาซื้องัวหรือโทรมาเล่นโทรมาถามข่าวถามข่าวโทรมาบ่ซื้องัวก็บ่ว่ากันครับโทรมาถามข่าวถามข่าวกันได้โทรมาคุยราคากันได้ครับพี่น้องครับบ่ถูกอกถูกใจก็จั่งเอากัน นะครับถ้าบ่ถูกใจก็ ปล่อยผ่านครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังถือว่าได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถือว่าได้เว้าได้คุยกันครับพี่น้องครับบ่ซีเรียสครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องบ่ต้องลังเลครับอยากโทรมาก็โทรมานะครับ24ชั่วโมงผู้ลางคนโทรมา6 ทุ่มตี 1ก็บ่ว่ากันครับพี่น้องครับ ดีอกดีใจโดยซ้ำครับพี่น้องครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพิ่นโทรมาให้ความรู้ผมก็ มีก็ให้เพิ่นถ้าผมบ่มีผมก็ขอจากเพิ่นนะครับความรู้ นะครับมันบ่ตายโตครับพี่น้องครับเรื่องมื้อนี้ เอาพี่น้องนะครับ สนใจมั่วหรืออยากได้มั่วก็โทรมาถามในต้นกล้าได้ครับเพื่อมี นะครับตัวที่มักนะครับ หรือพี่น้องอยากขายงัวก็โทรมาหาในต้นกล้าครับ0644867066ครับ0933439059ครับพี่น้องครับทาง Facebook ต้นกล้าพงศกรครับทางแฟนเพจนายต้นกล้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ